กอล์ฟมือสองนะฮะคุณภาพดีสวยๆมาแล้วนะครับผมนี่นะครับรุ่นนี้เลยครับผมนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับสำหรับท่านที่ขับรถไกลๆนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการชาร์จแบตเลยนะครับผมเติมน้ำมันแล้วไปได้เลยนะครับสีสันยังสดใสเลยนะครับผมนะฮะนี่ครับ สียังขาวเลยนะครับผมนะฮะ กระจกด้านหน้านะครับอะคริลิกเปลี่ยนมาใหม่นะครับใสปิ้งเลยนะครับผมนะฮะเบาะนะครับผมเบาะนี่ก็นะครับหุ้มเบาะมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเบาะสีเบจ นะครับกว้างขวางนั่งสบายครับผมนี่นะฮะ สวยเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนะครับผมนี่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยไม่หนักครับขับง่ายนะครับขับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะครับใช้ง่ายครับเพียงแต่บิดสวิตช์ตัวนี้นะครับบิดสวิตช์นะครับบิดที่ตำแหน่ง on นะครับตำแหน่ง on เสร็จแล้วก็มานะครับ คันเร่งกับเบรกนะครับมีแค่2อย่างเองครับใช้ง่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคันเกียร์นะครับอันนี้คือเดินหน้านะครับอันนี้คือถอยหลังนะครับผมนะฮะถอยหลังอันนี้เดินหน้านะครับผมใช้ง่ายเลยทีเดียวนะครับผมและตัวนี้ก็เติมน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล9591 ได้เลยนะครับผมนะฮะเติมตรงนี้นะครับผมไม่ต้องรอชาร์จแบตครับเติมน้ำมันก็ไปได้เลยนะครับผมแก๊สโซฮอล9591ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับผมนะฮะ นะครับใช้ง่ายมากขับง่ายนะครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นะครับตัวนี้นะครับมีที่วางนะครับของวางแก้วทั้งสองฝั่งนะฮะมีวางแก้วทั้งสองฝั่ง นะครับผมตัวนี้มีระบบ safety ด้วยนะครับผมนะฮะในกรณีซื้อไปให้ผู้สูงอายุหรือเด็กใช้นะครับตัวนี้จะนะครับ กำหนดความเร็วไม่เกินไว้ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดังนั้นปลอดภัยแน่นอนครับขับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สนใจทักกันมาได้เลยนะครับเรามีบริการจัดส่งให้นะครับผมนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ 0933265790 นะครับหรือ ID Line atv123 ครับขอบคุณมากครับ